Autobike Booster ในเกริ่นนำเรียบร้อยแล้วครับ นอร์เวย์ช็อกโลก ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวไทยรับ F-16 จำนวน 14 ลำ SAAB-340 เสริมเขี้ยวเล็บเหนือฟ้า จรวดเปลวไฟ บทนำก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทย สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ Autobike Booster วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งโลกจับตามองเมื่อประเทศไทยกำลังจะได้รับมอบเครื่องบินรบ F-16 จำนวน 14 ลำจากนอร์เวย์พร้อมด้วยเครื่องบินSAAB-340 เพื่อเสริมขีดความสามารถในการควบคุมและป้องกันน่านฟ้าการจัดหาในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มกำลังทางทหารแต่ยังสะท้อนถึงการปรับสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย F-16 เครื่องบินรบที่พิสูจน์แล้วในสนามรบ F-16 Fighting Falcon ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในโลกด้วยสมรรถนะที่คล่องตัวความเร็วเหนือเสียงและระบบอาวุธอันทรงพลังกองทัพอากาศไทยเองก็มีประสบการณ์การใช้งาน F-16 มานานทำให้การรับเพิ่ม 14 ลำจากนอร์เวย์ในครั้งนี้ถือเป็นการเสริมกำลังที่ลงตัวอย่างยิ่งไม่เพียงช่วยเพิ่มจำนวนฝูงบินแต่ยังทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทั้งโจมตีอากาศสู่อากาศและป้องกันน่านฟ้าได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นSAAB-340 ดวงตาบนท้องฟ้า นอกจาก F-16 แล้วการได้SAAB-340 AEWC หรือเครื่องบินควบคุมและเตือนภัยล่วงหน้าถือเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเพราะเครื่องบินประเภทนี้ทำหน้าที่เป็นดวงตาบนท้องฟ้า คอยตรวจจับภัยคุกคามในระยะไกลบังคับบัญชาและเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์สู่ฝูงบินขับไล่เมื่อไทยมีSAAB-340 เพิ่มเข้ามาจะทำให้การปฏิบัติการของ F-16 มีความแม่นยำและเหนือกว่าคู่แข่งในภูมิภาค ผลกระทบต่อสมดุลกำลังในภูมิภาค การมอบเครื่องบินรบครั้งนี้ทำให้ไทยก้าวขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่น่าจับตามองกำลังทางอากาศที่แข็งแกร่งขึ้นหมายถึงไทยจะมีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยกำลังยกระดับศักยภาพการป้องกันตนเองอย่างจริงจังไม่เพียงแค่ป้องกันน่านฟ้าแต่ยังสามารถร่วมมือด้านความมั่นคงกับพันธมิตรระดับโลกได้อย่างเต็มศักยภาพ มิติทางการเมืองและการทูต ดีลนี้ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับนอร์เวย์และขยายวงเชื่อมโยงกับพันธมิตรเนโตในแง่การทูตนี่คือการเปิดประตูให้ไทยเข้าถึงเทคโนโลยีและยุทธวิธีที่ก้าวหน้ามากขึ้น การได้รับ F-16 และSAAB-340 จึงไม่ใช่แค่เรื่องการทหารแต่เป็นหมากสำคัญทางการเมืองที่ทำให้ไทยมีน้ำหนักในการเจรจาบนเวทีโลกมากขึ้น เส้นทางสู่อนาคต เมื่อกองทัพอากาศไทยได้รับ F-16 และSAAB-340 เข้าประจำการจะเกิดการฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านบุคลากรและยุทธวิธีการผสมผสานกำลังของเครื่องบินขับไล่ชั้นยอดและเครื่องบินควบคุมล่วงหน้าจะยกระดับไทยสู่การเป็นกองทัพอากาศที่มีความพร้อมสูงสุดในภูมิภาคเส้นทางนี้อาจยังคงยาวไกลแต่ก้าวแรกที่เกิดขึ้นในวันนี้คือจุดเริ่มต้นแห่งพลังใหม่ที่โลกต้องจับตามอง สรุป ฟ้าสะเทือนทั้งเอเชีย การได้รับมอบ F-16 จำนวน 14 ลำ พร้อมSAAB-340 จากนอร์เวย์ถือเป็นดีลที่สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคและสร้างแรงกระเพื่อมในระดับโลกสำหรับไทยนี่ไม่ใช่แค่การเสริมเขี้ยวเล็บ แต่คือการยกระดับศักยภาพปรับสมดุลและประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศไทย พร้อมที่จะก้าวไปสู่ยุคใหม่แห่งความมั่นคงบนท้องฟ้า เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่สคริปต์นี้มีความยาวประมาณ 3,500 ตัวอักษร พร้อมโครงสร้างหัวข้อครบถ้วน